สวัสดีครับวันนี้นะครับปากหวานก็กลับมาในคอนเทนต์ของขนมนานาชาติ แต่ละประเทศนะฮะก็จะมีขนมเนี่ยที่ขึ้นชื่อแตกต่างกันออกไปเรียกได้ว่านะฮะขนมเนี่ยของแต่ละประเทศเนี่ยก็มีจุดเด่นเนี่ยแตกต่างกันไปนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปชิมขนมของประเทศ ฝรั่งเศสนะฮะขนมประเทศฝรั่งเศสเนี่ย มีอะไรที่น่าลิ้มลองกันบ้างนะฮะกับสถานการณ์แบบนี้ด้วยไม่สามารถออกไปไหนได้นะฮะก็ต้องสั่งมาทานที่พักตัวเองเท่านั้นนะฮะถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับ และแล้วนะครับ3เมนูนะฮะก็ได้มาแล้วนะครับก็จะมีเมนูแรกนี้เลย mille-feuille นะฮะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนเมนูที่2จะเป็นตัวนี้มาการองนี่รู้จักกันอย่างดีตัวนี้นะฮะ เมนูที่3เป็นตัวนี้ มาเดรินนะฮะนี่มีเคลือบช็อกโกแลตด้วย3เมนูนี้นะฮะก็เราเลือกมาจากทั้งหมด9เมนูที่คนได้แนะนำมาว่าเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของประเทศฝรั่งเศสนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละเมนูจะเป็นยังไงเริ่มจากมาเดลีนนะฮะ นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะมีเคลือบช็อกโกแลตครึ่งนึงด้วย สำหรับรสชาติของแมนดารินนะฮะตัวนี้ก็ใครเคยทานขนมไข่นะฮะรสชาติก็จะคล้ายๆประมาณนั้นเลยแต่ว่าของฝรั่งเศสเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าจะหอมเนยมากกว่านะครับมีช็อกโกแลตเคลือบมาให้ครึ่งหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมอาจจะชอบแค่ว่าเป็นตัว original แต่ว่าวันนี้ตัว original มาหมดก็เลยได้เป็นตัวที่เคลือบช็อกโกแลตมาด้วยนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วก็อร่อยดีครับ นี่ ตัวสตรอเบอรี่ mille-feuille นะครับก็จะให้ ความรู้สึกเหมือนเป็นแป้งพายแบบกรุบกรอบอะฮะแล้วก็จะมีสลับกับชั้นคัสตาร์ดหรือชั้นครีมนะฮะแล้วก็มีความเปรี้ยวความหวานของตัวสตรอเบอรี่นะฮะที่ทำให้หนึ่งคำเนี่ยมันได้ทุกรสชาติแล้วก็มี texture ในการเคี้ยวของตัวแป้งพายไปด้วยนะครับผม และเมนูสุดท้ายนะฮะของวันนี้นั่นก็คือตัวนี้เลยแต่ ทำเสียงซาวเองนะไม่มีเสียงซาวให้ก็จะเป็นมาการองนะฮะจะมีทั้งหมด6รสชาตินะฮะในกล่องนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับรสชาติแรกเลยนี่ช็อกโกแลตนะครับ หน้าตาน่ารักมากเลยกลมๆเล็กๆนะฮะ รสชาติช็อกโกแลตนะฮะก็ความกรอบความบางของตัวเนื้อเนี่ยอร่อยมากนะฮะแล้วก็บางมากส่วนตัวช็อกโกแลตเนี่ยให้ความเข้มข้นมากดังนั้นคนที่ชอบช็อกโกแลตหรือสายช็อกโกแลตเนี่ยห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ สำหรับรสชาติที่2นะฮะจะเป็นรสชาติของตัวเลมอนนะฮะ เห็นไหม เลมอนเน้นๆเลยอ่ะ ส่วนรสชาติของเลมอนนะฮะก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับ กินลูกอมน้ำผึ้งมะนาวอ่ะแต่ว่าไม่มีกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะคือเป็นกลิ่นมะนาวตีขึ้นมาเลยถือว่าก็อร่อยดีนะแปลกๆดี ตัวนี้อร่อยอ่ะ สำหรับชิ้นที่3จะเป็นรสวานิลานะฮะก็คือพอกัดไปเนี่ยให้ความรู้สึกของกลิ่นวานิลาเนี่ยตีขึ้นมาเลยเพราะว่าด้านในเนี่ยมันมีเหมือน ฝักวานิลาสดเนี่ยผสมลงไปในตัวของมาการองแล้วก็ตัวครีมมันด้วยฮะทำให้ชิ้นเนี้ยมันหวานมันหอมแล้วมันก็อร่อยมากรู้สึกชอบชิ้นนี้มากเลยอ่ะ อร่อยนะจ๊ะ และต่อมาอีกชิ้นหนึ่งสีเขียวตัวนี้ไม่ใช่ชาเขียวนะจ๊ะเป็นพิสตาชิโอนะฮะเดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับรสชาติของพิสตาชิโอนะฮะก็คือให้ความเป็นพิสตาชิโอจ๋ามากนะฮะที่มีความเป็นถั่วๆแล้วก็มีกลิ่นเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับสำหรับผมเนี่ยไม่ได้สายชาเขียวไม่ได้สายถั่วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่า เลือกได้ก็ไม่กินนะจ๊ะ ต่อไปนะฮะจะเป็นตัวรสราสเบอร์รี่นะฮะนี่ไส้แบบ ทะลุเลยเห็นปะหนามากแน่นมาก สำหรับตัวราสเบอร์รี่นะฮะก็จะให้ความ เปรี้ยวนะฮะ ของตัวราสเบอร์รี่แหละ ถ้าใครที่แบบ ชอบ รสชาติที่เป็นผลไม้รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยก็แนะนำตัวนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับกับชิ้นนี้เป็นรสชาติกาแฟนั่นเอง กัดเข้าไปคำแรกนะฮะให้ความเป็นกาแฟแบบเข้มมาก คนที่ชอบกาแฟอ่ะ น่าจะชอบชิ้นนี้นะฮะเพราะว่ามันเข้มมันขม แล้วมันก็ ให้ความ อร่อยอีกแบบหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ3เมนูของขนมประเทศฝรั่งเศสนะฮะก็ความอร่อยเนี่ยทั้ง3เมนูเนี่ยครบแต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละบุคคลมากกว่านะฮะว่าจะชอบในเมนูไหนอย่างของผมเนี่ยรู้สึกว่าสตรอเบอรี่ mille-feuille เนี่ยโอเคเลยอร่อยเลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะคลิปหน้าจะพาไปกินขนมประเทศไหนติดตามกันได้เลยนะฮะส่วนช่วงนี้นะฮะก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเฝ้าระวังนะฮะก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะ
มันบันทึกอะไรอ่ะ ก็แบบรสชาติขณะเคี้ยว ขนมไข่ครับ ขนมไข่กรอบเนยครับชุบช็อกโกแลตครับ
พักก่อน เป็นราสเบอร์รี่แท้เลย
Okay. Yeah.